โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby .com เช่นเคย สำหรับวันนี้นะครับมีอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกับคนดูนะครับใน EP ที่ 36 แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีมมันก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมีกลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์นะครับ ไว้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมนะ ใครที่มีปัญหา หรือว่ามีอะไรจะสอบถามนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มนะครับ มีเพื่อนๆจะคอยมาตอบนะ โอเค มาฮะ เดี๋ยวผม จะไปสร้างเลขห้องนะครับผม เอาเป็น 3443 แล้วกันนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปบอกเลขห้องน้องเขาก่อนนะ มาครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปบอกเลขห้องแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเกมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปครับ เอาละครับมารับชมเกมกันครับ น้องเขามาในระบบ 4-4-2 นะครับ ผมมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับ เอาเลยครับ เริ่มเกมครับ ผมมาในชุดสีแดงดำนะครับผม บุกจากซ้ายไปขวานอกจอตรงนี้ครับ
Now has the ball.
ครับผู้สาตัวเลสั้นมา มาเซโล ชิลินี่ครับ ส่งคืนเข้าไป ออกมา เน้นต่อบอลนะครับ
Chiellini has the ball.
และชิลินี่ ส่งต่อให้สเตอร์ตัวนี้ไม่รู้จักนะครับ ขอโทษที
Great patience here.
แดนนี่อาเวส ครับดักได้แจ็คกิลิต ที่นี่มา เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนตัวมาด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับในเกมนี้ มาสลา
Possession here.
เดอะบอยเปิดข้ามมาครับ ที่อเวส ตรงนี้ ที่เดอะบอยครับ ยังต่อบอลนะครับ ยังหาช่องเจาะไม่เจอเอาแล้วครับบุกมาแล้วเปิดเข้ามา โอ้โหยังหม่งเกี่ยวไปได้ดิอาส ชุดนี้เนมาส่งให้แจ็คกิลลิช ที่หลังออกมาก่อนนะครับ อยู่ที่ ฟานได
Lovely passing here.
คาเซโลครับ จังหวะนี้แทงมาไม่ทะลุนะครับ ที่เดอะบอยแทงตรงกลางมาจังหวะนี้ติดเอาแล้วครับ โดนชกได้โดนชกได้จังหวะนี้ได้สวน แล้วเปิดเข้ามาเนมาร์โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับจากเนมาร์ JR ครับลูกนี้
Great goal there.
โอ้โหเอาครับโดนนำไปแล้วครับคนดู ยิงขึ้นนำไปแล้วจากเนมาร์นะครับ เกมเร็วหรือเปล่าครับเกมนี้ ที่บุกขึ้นมาครับจังหวะนี้เกือบฉกได้อีกแล้วนะครับ ที่เบร์นาโดซิวา แจ็คกิลิชเบร์นาโด ทีนี้บอลยังไม่ถึงเนมาร์นะครับ กองหน้ามีตัวเดียวนะครับสำหรับทีมผม ระบบที่ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับ
There's the whistle.
แล้วหมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปนะครับผมโอ้โหต้องแก้เกมด่วนเลยนะครับผม อย่าเอาเดอะบอยลงมาแทนดิอาสนะครับ ก็แกเรตเบลนะครับผมนี่ตัวเร็วๆนะ แล้วก็เอาใครดีวะ เกสเตอร์ลิงนะครับผม ว่าจะมาปรับ แผนด้วยนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมต้อง stop อีกทีนะครับเพื่อ จัดวางตัวผู้เล่นนะ โห โอ้ผมเปลี่ยนครบ3แล้วนะครับผมแม่เสียดายนะ เอาเลยครับ มารับชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เปลี่ยนระบบมาดูว่าเราจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับมาใช้ 4-4-2 แบบไดมอนด์นะครับหน้าคู่
Dominating the play now.
ตอนอยู่เดนิอาเวสครับ ตอนเนมาขยับมาเล่น ฝั่งขวานะครับของคนดู ทีนี้แล้วยิงลูกนี้ หลุดออกหลังไปครับ ห่างพอสมควร ทีนี้เล่นสั้นมา พอได้ คาเซโลครับ ทีนี้สเตอร์ลิง จังหวะนี้โอ้โหจานไม่ว่าอะไรครับ ไม่ได้ฟาว ต่อไปเควินเดอบอยครับ ส่งมา นี่ถึงเนมาเอาเนมาสลับไปสลับมานะ เนมาอยู่นี่แล้ว เปิดเข้ากลางมายังต่อบอลเนี่ยยังไม่ค่อยได้ สวนเท่าไหร่นะแต่เป็นจังหวะเดียวที่ได้ยิงนะครับแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับ แล้วเป็นบอลสวนของ สตีบ้างจังหวะนี้ ก็ไม่ได้นะครับชิชินี่เอาแล้วดักได้โอ้โหแต่กดผิดนะ กดส่งแรงเกิน จังหวะนี้ชิชิเลนี่เปิดมา ยังต่อบอลอยู่ฝั่งตัวเองนะครับ
Well, this is good stuff.
รอหาจังหวะที่แล้วออกไปครับ การขอเวลานอกเกิดขึ้น ผมไม่รู้จะปรับยังไงนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นก็ เปลี่ยนไปครบแล้วด้วยนะครับ3ผู้เล่น ก็ต้องใช้นักเตะที่มีในสนามนะครับ ทำทีมขึ้นมา ได้เป็นลูกทุ่มครับมีการเป็นตัว3ผู้เล่นครับสำหรับคนดู บาเนโดซิวา แล้วจงต่อให้แกเรเบลถือเปล่าโอ้โหไม่ถึง เสาตัวเอาโอ้จังหวะนี้ แล้วได้ยิงโอ้โหได้เซฟมายังไม่ตีเสมอครับโอ้โห ถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะลุ้นตีเสมอแต่ก็ไม่ได้ นี่เปิดมุมเข้ามาเทียโกซิวาโอ้โห ยังติดเซฟของผู้รักษาประตูครับ ไม่ใช่ง่ายๆครับ เดบอยจะเปิดเข้ามาอีกครั้งครับเปิดเข้ามาเทียโกซิวา แต่ก็ไม่ถึงครับจังหวะนี้ เอาแล้วเป็นบอลสวนกลับแล้วโยนยาวขึ้นมาก็ไม่แม่นเลยครับ สเตอร์ลิง คาเซโลครับ โรดี้ เนมา ต่อให้คาเซโล จะเปิดเข้าไปก็ไม่ได้นะครับเอาเวสจังหวะนี้ได้สวนแล้วแกเรเบล ควบขึ้นมาครับ ส่งต่อแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเกมนี้ก็แพ้คนดูไป1-0นะครับ ก็ถือว่าเกมค่อนข้างตึงนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ค่อยกล้าแลกกันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับแพ้ไป1-0ครับคลิปนี้แม่ พลาดท่าพ่ายเป็นเกมแรกนะครับสำหรับเล่นกับคนดูนะ โอเคผมฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับตอนนี้ผมมีกลุ่มไลน์นะครับใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากพูดคุยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่กลุ่มไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวมีเพื่อนๆที่รู้นะครับช่วยตอบนะฮะมีเพื่อนๆหรือว่าจะเข้ามาชวนเล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะครับกลุ่มนี้คึกคืนกันมากนะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แก้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ